อาเดเจ้านายนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ตอนนี้นะเหมียวเราอยู่ที่ฟิตเนสสูงสวรรค์น่ะ อะไรนะ่ะอย่าบอกนะว่าที่นี่มีแต่คนมีปีกนะ แต่เราไม่มีปีกนะ ไม่เป็นไรนะเหมียว อย่างน้อยเราก็มีสองขาที่เดินได้น่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟิตเนสสุดอลังวังเวอร์ ยินดีต้อนรับนะครับ เชิญเข้าไปออกกำลังกายได้เลยครับ ที่นี่ดูกว้างใหญ่ดีนะ แล้วเราจะเริ่มออกกำลังกายจากตรงไหนดีล่ะเนี่ย เอาตรงนี้แล้วกันเหมียว โอเค อันดับแรกนะคะ ยกดัมเบลก่อนแล้วกัน ฮึบ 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 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะเล่นเกมสยองขวัญหดหู่และท้อใจนะคะ วันนี้พี่ซีขอตัวมาออกกำลังกายเพื่อ fit and firm ใช่แล้วล่ะเมียวซัง บริหารหัวใจให้แข็งแรงนะ ใช่แล้วล่ะ จะได้ไม่กลัวผีง่ายเหมียวซัง สู้ๆนะ น้องเหมียวจะให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะเหมียวไม่ได้กลัวผีซะหน่อย เหมียวอย่าไปพูดกับเขาอย่างนั้นสิ เดี๋ยวเขาก็ชวนเราไปเล่นแบบสยองขวัญอีกหรอก เหรอ โอเคเจ้านายออกกำลังกายเร็วๆ ให้หัวใจเราแข็งแรง โอเค ตอนนี้เนี่ยฉันปวดแขนไปหมดแล้วแหละ โอ้โห เจ้านาย เขาออกกำลังกายกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียว ดูสิ แข็งแรงกันสุดๆ แล้วเจ้านายทำอย่างนี้ได้หรือเปล่าอะ เอางั้นเหรอเหมียว เนะแมวซัง มาดูอะไรล่ะ รีบไปออกกำลังกายสิ เร็วเข้าเจ้านาย สู้เขาเราจะได้แข็งแรง โอเค เริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ปั่นจักรยานค่ะ ฮึฮึฮึเมื่อกี้นี้นะได้ไปบริหารช่วงบนแล้ว ตอนนี้เราจะมาบริหารช่วงขากันค่ะ การออกกำลังกายท่านี้จะทำให้ต้นขากระชับ และมีแรงในการวิ่งหนีสิ่งต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวล ออกกำลังกายดีๆเลย โอ้โห ทุกคนเนี่ยเก่งกันสุดยอด ต่อไปนะคะพี่ซีจะทำการบริหารต้นแขนค่ะ ฮึ นี่นะคะ ต้นแขนอันนี้เนี่ยจะทำให้เรามีพละกำลังที่แข็งแรง เวลาที่เราตกจากที่สูงนะคะ เราจะได้จับกิ่งไม้ แล้วเราก็จะได้คว้ากิ่งไม้ แล้วเราก็จะได้ไม่ตกจากยอดเขา เจ้านาย นี่เจ้านายอินกับอะไรบางอย่างอยู่เหรอ เหมียวไม่มีอะไรหรอก เนี่ยคุณครับ อย่าหักโหมนะครับ ถ้าหักโหมเกินไปเนี่ยกล้ามเนื้อแขนของคุณอาจจะอักเสบและก็ฉีกขาดได้นะครับ เอ๊ะเจ้านายอย่านะ เดี๋ยวกล้ามเนื้อไหลหลุดขึ้นมาเหมียวจะไปเกาะใครล่ะ ดีมากเลยนะครับ ผมคิดว่าคุณควรจะไปดูเครื่องออกกำลังกายแบบอื่นๆบ้างนะครับ เพื่อเป็นการที่ดีต่อสุขภาพของคุณน่ะ ขอบคุณนะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราจะไปดูเครื่องออกกำลังกายแบบอื่นกันค่ะ มาเร็วทุกคน โอ้โห กว้างขวางมากๆเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย นี่มีของฟรีแจกด้วยนะคะ รับก่อน รับก่อน เจ้านายมองหาอะไร มองหาเพื่อนนะเหมียว โอเค มีโยคะให้เล่นด้วย เดี๋ยวเราจะไปเล่นโยคะกันนะโอ้ยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยมันก็ทำให้เราเหนื่อยเป็นธรรมดานะ แต่ว่ามันทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีมากๆเลย โอเค ต่อไปยกน้ำหนัก อย่ายกเยอะนะเจ้านาย เดี๋ยวมันหล่นทับคอเหมียว เหมียว ฉันเนี่ยแข็งแรงพอควร ดูจากกล้ามแขนของฉันสิ วงแขนฉันเนี่ยแข็งแรงมีกล้ามเป็นมัดๆเลยนะ เรารังนะ midori เหนื่อยไหมกินน้ำก่อนนะเปล่า ขอบคุณนะพี่หมี นี่แหละครับ การออกกำลังกายที่ดีเนี่ย ต้องทำแบบช้าๆนะครับ โอเค ตอนนี้นะคะ รู้สึกได้เลยว่าสูญเสียเหงื่อไปค่อนข้างมากเลยค่ะ เจ้านายเพื่อนๆไปวิดพื้นหมดแล้ว เจ้านายวิดได้หรือเปล่าอ่ะ เหมียว เห็นฉันตัวแห้งๆแบบนี้เนี่ย ฉันก็วิดพื้นเก่งพอสมควรเลยนะ ดูสิ ดูสิ โอ้โหยากเย็นพอสมควรค่ะ น้องหมาทำได้ด้วย เน่เหมียวสังทำไมเธออ่อนอย่างเงี้ยเนี่ย เจ้านายเหมียวก็กำลังพยายามอยู่นะ โอเคเหมียว ฉันจะต่อสู้เพื่อเธอ ต่อสู้กับตัวเองโอ้ยแรงน้ำหนักเนี่ยมันยากเย็นเหลือเกิน เจ้านาย โอ้โหไม่ไหวแล้ว <laughs> ยาก โอเค เราหันมาซิทอัพกันดีกว่านะคะ เจ้านายหมีทำดูง่ายมากเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะเหมียว ในเกมนะมันไม่ยากเลย แต่ในชีวิตจริงเนี่ยโอ้โหยากเย็นพอสมควรเลยนะคะ ถ้าใครออกกำลังกายเก่งๆนะคะ พี่ซีขอปรบมือให้เลย โอ้โหเก่งมากๆเลยสำหรับการซิทอัพในชีวิตจริงนะคะ บอกตามตรงเลยว่า <laughs> พี่ซีซิทไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เลยค่ะ แล้วก็วิดพื้นเมื่อกี้นี้นะคะ ฝันเลยค่ะ ฝันสลาย <laughs> เจ้านายแล้วเจ้านายมีวิธีจัดการกับไขมันยังไงอะ ก็นะเหมียวนะ เราก็จัดการกับไขมันโดยการออกกำลังกายอะแต่ไม่ใช่วิดพื้นกับซิทอัพนั่นแหละเหมียว โอเค ตอนนี้มาไต่เขากันดีกว่านะคะเกิดการกระตุกกันขึ้น เกือบตกโอ้ยดีนะที่มีเชือก โอเค เก็บเชือกก่อนค่ะ แลดูมีเชือกเนี่ยมันจะไต่ยากเหลือเกินนะคะโอ้โหดูดิตกกันมาแล้ว เจ้านายการคล้องเชือกแบบนี้มันทำให้เราปลอดภัยนะ ในชีวิตจริงน้องๆอย่าไปเลียนแบบเจ้านายนะ โอเคเหมียว เราจะไต่แบบ Survivor นี่ไงไต่มาเลย <laughs> ฮ่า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 ถึงแล้วค่ะ นี่เห็นไหมถึงก่อนใครเลย โอ้โห midori นี่น้องไปฝึกฝนวิชาการปีนเขามาจากไหนเนี่ย โอเค เรากระโดดไปพร้อมกันนะ3 2 1 อึ๊บกระโดดแล้วโอ้ยน่ากลัว <laughs> สนุกสนานเพลิดเพลินมากๆเลยนะคะ
เน่ midori เธอมาทำอะไรที่นี่นะ เรามาเที่ยวที่ฟิตเนสสวงสวรรค์น่ะว่าแต่นายไม่มีปีกดีจังเลยเหมียวมีเพื่อนไม่มีปีกแล้ว
ดีใจด้วยนะเหมียวเอาเลยค่ะต่อไปเรามาเข้าไปในนี้กันดีกว่าอุ๊ยตรงนี้มีเสื้อให้เปลี่ยนด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ซีขอเปลี่ยนชุดแป๊บ อันนี้นี่ดูชุดกีฬานะคะ เพชรวิบวับระยิบระยับราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะแต่อันนี้มีฟรีให้ฮึบอันนี้เป็นชุดแบบสบายๆนะโอเคทุกคน
เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย
นั่นดิเหมียว
เด็กเขากำลังทำอะไรกันน่ะ
ฮึบ ฮึบ
นี่เจ้านายมีสู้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  เขาทำอะไรกันน่ะ
รู้สึกว่าเขากำลังเชียร์อะไรกันอยู่นะเหมียวไปกันเถอะเราไม่ต้องสนใจพวกเขาดีกว่านะโอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่ซีก็เข้ามาด้านในแล้วซึ่งในนี้นะคะน่าจะมีการอบซาวน่าเกิดขึ้นด้วยอุ้ยตรงนั้นค่ะมีชุดให้เปลี่ยนด้วย
ไปดูอะไรเจ้านาย
นี่ชุดนี้นะคะสีชมพูฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเหมือนที่เราชอบเลยโอ้โห อย่างเซ็กซี่เลยนะคะเนี่ยนั่งพักแป๊บค่ะ
นี่เหมียวซังเธอมาดมตัวฉันทำไมน่ะ เหมียวไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าน้องแมวเนี่ยหอมสุดๆเลย
นี่เหมียวอย่าไปหื่นกับน้องแมวสิ
เฮ้ เจ้านายทำอะไรน่ะ
ฉันรู้สึกไม่ไหวแล้วแหละเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะหลับตาด้วยอย่าดูนะ
เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
บอกให้หลับตาไงเหมียวโอ้โหทำไมเธอไม่เชื่อ
ฟังฉันเลยดิ
โอเคตอนนี้เข้ามาในห้องอบซาวน่าแล้วนะคะอุ้ยมีความรู้สึกว่าร้อนระอุเลยค่ะดูสิคะควันที่มันขโมงโฉงเฉงขึ้นมา โอ้ midori ข้างในนี้มันร้อนสุดๆเลยนะเนี่ยโอ้ยน้องไม่ร้อนบ้างเหรอจ๊ะ
เหมียวก็ร้อนนะร้อนทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆเหมียวโอ้ยร้อนมากเลยค่ะตอนนี้นะคะมาแช่บ่อน้ำพุร้อนตรงนี้ก่อนดีกว่า
เจ้านายได้ข่าวว่าเมื่อกี้นี้เราเพิ่งออกจากห้องอบซาวน่าแล้วมาแช่บ่อน้ำพุเนี่ยนะ
โอ้โห midori นี่น้องเนี่ยเป็นวีรสตรีหรือเปล่าเนี่ยผิวหนังของน้องทำจากอะไรเนี่ยหรือว่า
ทนร้อนไม่ไหวแล้วลงสระน้ำเลย
โอ้โหร้อนมากๆเลยนะคะดูจากควันที่ระอุขึ้นมาค่ะแล้วนี่เราว่ายท่าอะไรคะเนี่ย
เหมียวว่ามันเป็นท่าตะภาพน้ำกำลังตีคลื่นน่ะ
เหมียวฉันไม่ได้เป็นตะภาพน้ำนะโอ้โหแล้วเราว่าย <laughs> การว่ายน้ำนะคะว่ายแบบลึกมากเลยโอเคเดี๋ยวว่ายไปอีกฝั่งนึงเลยค่ะนี่คือการแข่งขันโอลิมปิก
ไม่ใช่แล้วเจ้านาย
ฮึบฮึบฮึบอุ้ยตรงนั้นมีลู่วิ่งด้วยค่ะโอเคเราอบซาวน่าแล้วก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะต่อไปพี่ซีจะไปทำการชำระล้างร่างกายค่ะโดยการอาบน้ำนั่นเองนะคะโอ้โหรู้สึกได้เลยว่าสดชื่น
เจ้านายไม่มีสบู่เหรอ
โอเคเหมียวเราไม่ได้พกสบู่มานะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านไปค่อยฟอกสบู่แล้วกันนะ
แล้วยังไงเนี่ย
ก็เปลี่ยนชุดไงเหมียวต่อไปเปลี่ยนชุดเลยดีกว่าฮึบนี่อย่างเท่เลยนะคะ
เจ้านายไหนบอกว่าจะเล่นโยคะให้เหมียวดูไง
เอาเหรอเหมียว
ก่อนไปวิ่งอะเหมียวอยากเห็นเจ้านายเล่นโยคะจังเลย
โยคะตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วล่ะเจ้านายเล่นเป็นหน้าเปล่าหรือว่าคีโมน่ะ
เหมียวที่อยากเห็นฉันเล่นโยคะใช่ไหมของถนัดฉันเลยแหละจะบอกให้
เอ๊ะพี่หมีดูอยู่ด้วย
เรามาเริ่มจากท่าแรกกันนะคะนี่ก็คือท่าต้นไม้ใหญ่นั่นเองค่ะ
เอ๊ะสวยสง่างามท่าอะไรเนี่ย
อ๋อท่าก้มเก็บเหรียญ5นะเหมียวส่วนอันนี้เนี่ยเป็นท่าพญาอินทรีกระพือปีกบนอากาศ
อย่างงาม ท่าอะไร
อ๋อฉันว่าน่าจะเป็นท่าภูเขาไฟฟูจินะเหมียว
เกี่ยวกันไหมเนี่ย พี่ midori ครับกินนี่ไหมครับ ภูเขาไฟฟูจิเคลื่อนที่ได้ด้วย
โอ้โหเคลื่อนที่ได้ด้วยนะคะ โอ้โหดูเหมือนว่าน้องมีอะไรจะบอกเราบางอย่างนะคะ
เนะเมียวสังสลัดชามนี้อร่อยสุดยอดเลยอยากกินนะเปล่า เจ้านายเราไปซื้อสลัดกินกันเถอะ
โอเคโอเคใจเย็นนะเหมียวเดี๋ยวพาไปกินเฮ้ยน่ากินจริงๆเลยดูจากชามเมื่อกี้แล้วเนี่ยน่าจะอิ่มไปตลอดปีเลยนะสวัสดีค่ะรับสลัดกับโยเกิร์ตนะคะ
เอานี่ครับเอาโยเกิร์ตไปกินก่อน งำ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 อร่อยจังเลยเอาสลัดด้วยเจ้านาย
สลัดอันนี้เหรอเดี๋ยวก่อนสิโยเกิร์ตยังกินไม่หมดเลย
เอาสลัดเลยโอ้โหจานเบลเลอร์เลยสมคำร่ำลือ
นั่งกินดีๆก่อนแล้วกันนะเหมียว
เน่เมียวซังกินเร็วๆเข้าสิกินให้หมดนะถ้าไม่หมดแล้วก็ฉันจะให้เธอไปวิ่งรอบสนาม เจ้านายงั้นเราไปวิ่งรอบสนามกันเถอะ
เอ้าทำไมเป็นงั้นอะเหมียว
เหมียวว่าเรากินไม่หมดหรอกเยอะมากๆเลย
โอเคค่ะถ้าใครชื่นชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยค่ะและนี่นะคะก็เป็นลู่วิ่งที่โอ้โหไวระดับพระกาฬเลยทีเดียวเชียวถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้พี่ซีขอตัวไปวิ่งแข่งกับ3หนุ่มก่อนแล้วนะคะ พี่หมีครับโอ้โทษทีพี่ลืมนะโอเคต่อเลยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยที่คอยติดตามกันและให้กำลังใจกันค่ะ
เจ้านายจังหวะนี้แหละไปเลยโฟกัสปล่อยตัวเลยเอาแล้วนะครับ5 4 3 2อย่าเพิ่งไปสิครับ
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ข้อความที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะน่ารักสุดๆเลย
เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอะดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้